ตัวช่วยอ่ะ
อืม
ปอเห็นเขาตื่นตีห้ามาวิ่งตอนที่ปอนอนลืมตามาแล้ว
เออเออ
เออเขาไปวิ่ง
ด้วยความจำเป็นด้วยความจำเป็น
เหมือนควงคู่กันผอมเลยนะครับสำหรับคู่เราหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นเพราะด้วยอายุ
จริงๆเราไม่ได้มองเรื่องผอมนะเพราะว่าเดี๋ยว
พ่อฟังรูปประโยคให้จบก่อน
ยังไงนะ ยังไงนะยังไงนะ
เหมือนควงคู่กันผอมแล้วเกี่ยวกับเป็นเรื่องอายุอะไรอย่างงี้ปะคะ
ไม่ไม่เป็นเพราะว่า เราต้องดูแลสุขภาพ
แรงมากนะ
หนูไม่รู้จะใช้คำพูดอะไร
เนาะ
แล้วเออแต่จริงจริง
เออ
พอแก่มา
อืมก็
มันต้องดูแลมากขึ้น
ต้องดูแลมากขึ้นอย่างผมอ่ะก็เป็นคนที่เดินทางบ่อย
เออ
อ๋อ
สุดท้ายอ่ะเป็นไขมันเกาะตับนะโดยที่เราอ่ะไม่ได้ดื่มเหล้าเออแล้วก็ไปตรวจสุขภาพแล้วก็เจอครับมีแบบไขมันเกาะตับตับอักเสบก็เลยตั้งใจลดน้ำหนักตัวเอง
ก็เลยเป็นซิกแพคขึ้นมาเลย
อ๋อเป็นสาเหตุ
หายทุกอย่างหายทุกโรคจริง
แต่ซิกแพค
ตอนนี้
เนี่ยเนี่ยเอาน้ำหนักลง
โผล่นะ
พักก็นิดน้อย
แต่กลัวลอนเลน
สาเหตุสิบโลเพราะว่าเป็นที่เราไปตรวจพบอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ
แล้วพี่โอได้ถามไหมครับว่าทำไมมันเกิดจากครั้งที่พี่โอไม่ได้กิน
ใช่ครับ อ๋อจริงๆมันก็ด้วยไลฟ์สไตล์นะครับบางทีความเครียดของเราแล้วก็อาหารเราต่อให้เราตั้งใจอ่ะถ้าเราทำงานหนักเราก็ไม่ได้กินแบบที่ควรจะกินเนาะบางทีก็เอาสะดวกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็น่าจะเจอปัญหานี้กันเพราะว่าอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพมันหาง่ายกว่า
อ่า อ่าอย่างหลายคนชมว่าตอนนี้คุณพ่อหุ่นแซ่บมาก
ใช่
แซ่บไหมคะพี่ปอ
แซ่บไหมคะ
ทำไมต้องเบะปากขนาดนี้ด้วยเดี๋ยวก่อน
แล้วไม่ ไม่ ไม่ หน้าออกอะค่ะเพราะตอนพอตอนพี่หวาหวาถามพี่ว่ายกทำไมเงี้ยก็
เออ
ก็ดูไม่ได้ปฏิเสธอะไรเพราะว่าคนเราพอผอมลงแล้วพี่โอเขาลีนอะลีนแบบไม่ได้ผอมไม่มีแรงมันก็เลยดูเขาแบบ healthy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วว่าสามีเราแซ่บไหมคะ
แซ่บไหมคะ
แซ่บมาตลอดนะคะ
โอ๊ย
พี่โอเขาเขาเป็นคนดูแลตัวเองเขาเป็นคนดูแลตัวเอง
ขอ memory ไว้ในสมอง
แล้วเราห่วงไหม
โอ้ยนานๆจะชมสักที
ลืมลืมตอนปอเบะปากเมื่อกี้มานะ
เราห่วงไหมครับ
ค่ะ ไม่ค่ะเขาเป็นคนเขาเป็นคนดีอะ
ตอนนี้คนแบบว่าโฟกัสของพี่โอคือแบบว่า
โฟกัสของอะไรนะ
คน คือแบบ
ก็
ตอนนี้เหมือนคน
คน
มันหลุดมาหลายครั้งแล้วนะพี่ได้ยินหลายครั้งแล้วนะ
ใครนะ
เหมือนคนไม่มองหน้าจะแบบ
คนเข้าไปดูรูปแบบเนี้ยเออ
สายสายตาจะตกมาที่ข้างล่างมากกว่า
ใช
ปอก็จะชินตลอดอะ
่
<laughs> ปอก็จะชินแต่ว่าเขาเป็นคนดูแลตัวเองดีแล้ว
อืม
ครับครับ
เขาเขามีวินัยที่เขาควรจะได้รับคำชมอะ
เออ
อ่า
โอ้ขอบคุณครับ
เวลาอย่างปออะปอเป็นคนกินแบบระวังการกินแต่มื้อที่ปอกินคือจะแบบ
เต็มที่
ทอดกรอบไม่กรอบอย่ามาคุยกันไม่ทอดไม่กินอะไรเงี้ยไม่ค่อย
ห้ามหมด
healthy หรอกแต่พี่โอ๊คคือกินไก่นึ่งไข่ขาวข้าวต้องกี่กรัม
กินกินจนชินละ
แล้วก็วิ่งอ่ะดังนั้นน่ะถ้าถ้าเขาจะมีความสุขหรือภูมิใจในหุ่นเขาเขามีสิทธิ์แล้ว
ชินละ
อืม
อ่ะเวลาอยู่บ้านเห็นสามีเดินถอดเสื้อเป็นไง
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่ไม่ถอดออกไปเลย
ถ้าถ้า
เอ๊ะนี่จินตนาการอะไรอยู่
เราไม่ไม่มีจังหวะ
ได้เห็นได้เห็นได้เห็น
ใส่แต่ชุด
นั้นเลยเหรอ
ไม่มี
ธรรมดาครับ
ทุกวันเนี้ยลูกโตแล้วทำอะไรพ่อแม่ต้องระวังมาก
ไม่ลูกชอบหัวเราะนะ คุณพ่อโป๊เปล่าเขาแบบ
อย่างอย่างวันเนี้ยพอแต่งชุดเนี้ยมาลูกก็ไม่เข้าใจนะ
หัวเราะ
เขาหัวเราะเขาเข้ามาแอบในเนี้ยว่าชุดนี้มันคือยังไง ลูก
ใช่
ลูกลูกไม่เข้าใจเออถ้าตรงดังนั้นถ้าเราทำตัวลุ่มล่ามที่บ้านเลยตอนนี้ลูกล้อมันต้องระวัง
ลูกงงลูกงง ลูกล้อลูกล้อใช่ใช่
เออ เออแต่พี่โอว่าเราหุ่นแซ่บไหมคะ
นี่ก็จะให้พูดออกมาจากปากแม่คนที่ชมตัวเองว่าแซ่บมันแปลกแต่ฉันพูดให้
โอ้ย เน้นเรื่อง
แซ่บค่ะเออ
เน้นเรื่องพละกำลังให้วิ่งเล่นกับลูกได้นานๆ
เขินไหมเวลามีคนแซวเหมือนกันเบลเบล
ก็ไม่เขินหรอกนะแก่ขนาดนี้แล้ว
แกเพราะว่ารู้ตัวอีกทีปีนี้เพราะเราก็สี่สิบกว่า
ใช่
แม่ไปบอกเขาอีก
แบบอีก อีกโอ้ยพ่อก็โตมาด้วยกันปะก็รู้ คืออีกนิดเดียวเวล
นักข่าวก็พอๆกับเราแหละ
เวล
คนนี้นะคนนี้เอา
เราเราไม่เท่าไหร่กล้องช่วยจับ
ก็ช่วยจับ
คนนี้ด้วยเนี่ยฝั่งโน้นฝั่งโน้น
อันนี้ไม่แต่อันนี้อันนี้แบบพีพีบิ
อันนี้ไม่แตะ
อันนี้เอา
วกิน
ปู
มือ
อะไรอย่างเงี้ย
ชนีนะครับ
พีพีบิวกินใช่
ปูชนีนะครับครับ
คือพอเราอีกนิดเดียวเราเลขห้าเรารู้ละเรารู้ฤทธิ์ของเลขสามแต่มันรู้ฤทธิ์จริงๆตอนเลขสี่เนี่ยแหละ
สี่
ค่ะมันเลยต้องระวัง
เรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบดีที่สุดของตัวเองไหมคะในวัยเนี้ย
เฮ้ยสำหรับผมนะผมว่าใช่ มันเหมือนแบบรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงที่สุดตอนนี้
ค่ะเออโย
แล้วก็รู้สึกว่าแบบทำอะไรได้เต็มที่อย่างที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยมีพลังมีทุกอย่าง
อืม
ป้าโอถือว่าไหวตัวกันทันใช่ไหมครับในการที่กลับมาดูแลตัวเองหรือว่า
โอ้โหแต่ละคำถามของเรานี่
เออ
ไม่หมายถึงว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกเห็นเห็นพูดบอกว่าเลขสี่อะไรอย่างนี้ไง
มันเสียบแทงมาก ยังทันอยู่
ใช่ไหวตัวทัน
ไม่มีข้อจำกัดอ่าอย่างนี้คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้เอาตามที่ร่างกายเราไหว
อ่าอายุไม่เกี่ยว อ่า
โห
ไม่มีสายเกินไป
ไม่มีใส่เกินไป
กลัวกลัวไป
ไม่บางทีถ้าเรารู้สึกว่าลืมแล้วมัน
ไม่มีสาย
มันจะมีจุดตัดสินใจว่าเราปล่อยเราไปแบบนั้นเลยหรือว่าเรา
พี่โอพูดอ่ะ
อย่าอย่าอย่า
ดึงตัวเองกลับมาวะอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้อย่าง
มันได้
อย่างเราชอบหุ่นในตอนนี้นะ
ชอบตัวเองตอนนี้ที่สุด
มันมีปอเป็นคนชั่งน้ำหนักทุกประมาณไม่พยายามหมกมุ่นอย่างน้ำหนักมากก็จะชั่งประมาณ สามวันครั้ง
โอ้
แต่เราอะปอเป็นคนจดน้ำหนักตัวเองวันนี้ของปีที่แล้วปอผอมกว่านี้สามโลปอแค่อยากกลับไปเป็นปีที่แล้ว
โอ
อ๋อ
แต่มันกลับไปเป็นไม่ได้เพราะว่าตอนรถติดก่อนลงมาเนี้ยปอกินหมูปิ้งไปห้าตับไก่หนึ่งข้าวเหนียวหนึ่ง
้
ตอนเนี้ยเราไม่รู้สึกอิ่มด้วยนะ
เออ
ใช่เราก็รู้สึกว่าเราจะผอมไม่ได้หรอกถ้าเรากินแบบนี้มันก็
เออ
เราก็คงต้องกลับไปแบบสู้อีกรอบ
อืม
ชอบตัวเองปีที่แล้วมาก
ชอบตัวเองปีที่แล้วเพราะผอมกว่านี้สามโลแค่นี้
เพราะพี่โอปอทำรายการอาหารด้วยป่ะครับมันก็เลยต้อง
เออ
ลดอ่ะ
เราเป็นคนชอบกินมากๆ
YouTube เออ
อืม
ถ้าเราไปถ่ายรายการกี้ซดอบโซยคือปอจะไม่กินอะไรเลยจนกว่าจะไปถึงร้านนั้นหมายถึงทั้งวันนะ
อ๋อ
เออ
เรากินจริง
แต่เห็นว่าจัดหนักอยู่นะกับพี่เวียง
ๆมันไม่เคยมีฟู้ดเวสต์ข้าวไม่เหลือสักเม็ด
จนคนรู้สึกว่าน่าจะทางบ้านเลี้ยงดูไม่ดี
แล้วพอร้านทุกอันที่เลือกคือเลือกจากใจว่าขอไปกินร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
เออ
เขาเลือกเองทุกร้าน
แล้วเวลาเสร็จถ่ายรายการเรากลับมาเราต้องมาจัดการตัวเอง
อืม ต้อง burn หนักขนาดไหน
อ๋อไม่มีบางทีกลับมากินข้าวต่อด้วย
เฮ้ย
แต่วันที่กินจะเป็น cheat day ของปอ
อ่ะคือปล่อยปล่อยปล่อยเลย
ใช่แต่ว่า
แต่ไม่หิวโหยเหรอพี่
วันต่อมาปอก็จะกลับมาคุม
เราก็จะ อ่า
ชี้เดย์อาทิตย์ละกี่วัน
วันเดียว
อ่า
วันเดียว
ไม่เพราะว่าด้วยอายุอะถ้าเราหลุดเนาะ
อืม
แป๊บเดียวอะสองสามวันมัน
ยาวไปเลย มันคือวินัยมันคือวินัยการ
ดีเลย
แง่
แบบควบคุมตัวเองมันเป็นการวิ่งมาราธอนมันไม่ใช่แบบระยะสั้น
เราไม่ออกเลย
อืม
อ่า
เหนื่อยไหมคนดีอะอย่างอายุสี่สิบอะนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเออ
ต้องให้น้องนั่งก่อน
นี่เพิ่งไปสวดสวดมนต์ตอนแรกนึกว่าไปถึงวัดทุ่มหนึ่งสามทุ่มก็เสร็จเที่ยงคืนครึ่งยังไม่เสร็จ
แม่นี่ปกิณกะเหมือนกันนะไปเล่าอะไรให้เขาฟัง
บางทีเออเออ ไม่ค่อยได้เจอใคร
อ๋อจริงจริง
น้องเขาก็งงน้องก็งงเอ๊ะอะไรสวดมนต์มาจากไหน
เล่าให้เขาฟังหมด คนไทยเราคืออิสระเราพูดไปเรื่อยๆเราเจอเพื่อนเราดีใจ
ใช่เราก็สวดเออตอนแรกเขาจะสวดถึงเที่ยงคืนแล้วก็ไปถึงสี่ทุ่มแล้วก็
ถ้าไม่มีไฟนี่ลึกผ่านแล้วนะ
เออ
กลับ
นี่อีกนิดจะเล่าเรื่องลูกแล้วนะ
แต่คู่คู่เราแบบว่าพอหุ่นดีเงี้ยจะแบบควงกันถ่ายความเซ็กซี่อะไรนะเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าเคยเขาเคยถ่ายด้วยกันไงอะไรเงี้ยจะมีอีกไหม
ว้ายสงสารคนดู
มันคือสิบปีที่แล้วถ่ายตอนนี้
เออ
ยี่สิบหรือเปล่า
สงสารถ่ายตอนนี้สงสารสงสารตัวเองสงสารคนที่มาลงทุนสงสารลูกเต้า
ไม่แล้วเหรอ
เอาให้เหมาะสมตามวัย
ไม่เอา ตอนนี้ลูกโตแล้วด้วยเขาถาม step
เออ
อ่ะชอบ
อ๋อ
เราต้องหาคำ
เสิร์ฟ
ต้องเติม
ตอบให้เขา
มี
ต้อง
ให้ได้
คำถามจริงๆไหมคะ จากลูก
อ๋อเขาเขาถามเขาถามปะว่าแม่เพื่อนบอกว่าแม่เป็นยูทูบเบอร์หรอ คือพอเขาเข้าโรงเรียนอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขารู้ว่าปอเป็นนักธุรกิจคือตอนนี้ปอทำธุรกิจเลย
เออ
คุณพ่อเป็นหมอ
เป็นหมอ
อ่า
แต่ว่าเพื่อนเขามาบอกว่าลินแม่อยู่อ่ะเป็นยูทูบเบอร์เราก็เลยอาชีพซิ่งมากเลยใช่ลูกแม่มีช่องยูทูบเบอร์นางแมวป่าเป็นยูทูบนางแมวป่า
เบอร์เออ
อ่า
อ่า
ตอนนี้ลูกก็ register ว่าโอเคแม่เป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
เขากำลังสนใจเขากำลังเขากำลังเริ่มเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราสนใจ ใช่
อืม
เออ
ไอ้สุดท้ายหลายคนแซวว่าอยากให้พ่อถอดอีกเรื่อย
ใครแซว
เออ
ใช่ใช่
ๆชัดเอง
ตัวเอง
เธอจะบ้า
ว่าหวานว่าหวานนั่นแหละว่าหวานนั่นแหละ
วาวานั่นแหละ
เออ
ถอดได้ไหมคะแม่
จะมีโอกาสไหมพ่อ
<laughs> จะพอไปไหนนะ
ไม่รู้ถอดไปไหน
ก็ถอดออกกำลังกาย
เออ
อ๋
นู่นนี่นั่นไง
ฟิตเนสมันแซ่บไงเออ
อเอาตามความเหมาะสมตามวัยและววิชาชีพดีกว่า
<laughs> เอาอีกแล้ว
ให้รอลุ้นเอา
ครับผม ครับ
ให้รอลุ้นเอา
อย่าอย่าไปรู้นี่ไปดูหมู่
อย่าอย่าไปลุ้นเลย
ไม่ไม่โชว์ตอนนี้จะโชว์ตอนไหน
ไปดู ไปดูน้องๆคนอื่นดีกว่า
ไปหมู่บ้านปอสิ
เนอะ
เออ
หมู่บ้านปอเขาจะเป็นออกกำลังกายกันทั้ง
อ๋อ
ตี
หมู่บ้าน
อ๋อใช่ใช่
ห้านะ
ใช่ก็จะมีพี่โอ๊คมีกันกันตะถาวร
ใช่วิ่งกันหมด
อ่า
เต็มเลยแล้วก็
แต่เอแคร์ไม่นะ
พ่อไม่เท่าไหร่เอเอแคด้วยเอแคด้วยเอแคอยู่บ้านตรงข้ามกันกันตะถาวรคือถอดเสื้อวิ่งในหมู่บ้านกับพี่แอนดี้เข็มพิมุกไป
จะมาเอแคร์ด้วยเหรอ
อ่า
ตามนี่ไม่ค่อยนี่ไม่ค่อย
เกิดจะได้เป็นแรงบันดาลใจไงแม่
ใช่ใช่
โอเค
ได้
วิ่ง
ค่ะ
เขาให้เข้าหรือเปล่ายามอ่ะ
กันหนัก
นี่คือถ้าแอนโทเนียยังไม่มาเราคุยกันต่อยาว
เห็นคนอื่นมาแล้วเนี่ยลุกมา
เข้าโลกกับกิโมกะ เออเอออุ้ยชิคา
ยังไม่มาอ๋อพี่รับมา
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณ
หล่อลูกชิ
คร
ค่ะ
คาวาค่ะ
ับ
ลูกพี่ชิกาว่า
ไอ้อิสระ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 